คุณเคยทำแบบนี้เหมือนผมไหม มันสนุกและเพลิดเพลินมาก
กินกินกินนะกินทุกไว้มีเหตุผลกินกินกิน
ก๊อฟ
ว่าไง
สงสัยมันจะลองของว่ะ
เล่นแม่งเลยกูช่วยมึงเอง
แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ากินเหล้าทำไมไม่เชื่อฟังมั้งเนี่ย คุณตำรวจฉันขอร้อง
แต่ความบ้าระห่ำอย่างไร้เหตุผล ขาดสติทำให้ผมรู้ซึ้งถึงความผิดพลาดและเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม ถึงแม้ผมจะมีความหลังที่เจ็บปวด แต่ผมก็ยังมีกำลังใจทำสิ่งดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม สนับสนุนโดย สสส.